สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาล้วงลึกหุ้นเทคโนโลยีที่กำลังเป็นกระแสในตลาดโลก Supermicro หรือชื่อเต็ม Supermicro Computer Incorporated ตัวย่อคือ SMCI ครับ
ใช่ละค่ะพี่หน้าจืด บริษัทนี้ไม่ได้ทำคอมธรรมดานะคะ แต่เป็นเจ้าตลาดด้านเซิร์ฟเวอร์ประสิทธิภาพสูง ที่ใช้ในศูนย์ข้อมูล คลาวด์ไปจนถึงระบบ เอ ไอ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์หลักของเขามีตั้งแต่ Rack Server จี พี ยู Server แผงวงจร อุปกรณ์เครือข่าย ไปจนถึงโซลูชันระบายความร้อนด้วยของเหลว ที่ช่วยประหยัดพลังงานได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
กลุ่มลูกค้าก็ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ทั้งศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ ผู้บริการคลาวด์ บริษัทเทคโนโลยีระดับโลก รวมถึงโครงการ เอ ไอ เช่น เอ็กซ์ เอ ไอ ของ Elon Musk ก็ใช้เซิร์ฟเวอร์จาก Supermicro ด้วยค่ะ
ผลประกอบการล่าสุดก็น่าตกใจ ปี สองพันยี่สิบสี่ รายได้พุ่งทะลุ สิบสี่จุดเก้าสี่ พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์จากปี สองพันยี่สิบสาม แถมกำไรสุทธิก็โตเป็น หนึ่งจุดสองหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ครับ
แต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีแรงสะดุดค่ะ เพราะรายได้บางไตรมาสต่ำกว่าคาด ราคาหุ้นก็ปรับลงมาบ้าง บวกกับประเด็นเรื่องผู้สอบบัญชี Ernst and Young ที่ลาออก เพราะกังวลด้านการควบคุมภายในบริษัทค่ะ
พูดถึงราคาหุ้นตอนต้นปี SMCI เคยพุ่งทะลุ หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์ แต่หลังจากมีข่าวผู้สอบบัญชี Ernst and Young หรือ อี วาย ลาออกอย่างกระทันหัน โดยให้เหตุผลว่าบริษัทมีปัญหาเรื่องการควบคุมภายใน หรือ internal control และไม่สามารถเชื่อถือข้อมูลบางส่วนได้ หุ้นร่วงหนักถึงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายในไม่กี่วันเลยครับ
ใช่ค่ะ และที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือ หลังจากนั้นมีรายงานว่ากระทรวงยุติธรรมสหรัฐ หรือ ดี โอ เจ กำลังสอบสวนบริษัทเกี่ยวกับการรายงานทางการเงิน นักลงทุนยิ่งเทขาย เพราะไม่มั่นใจในธรรมาภิบาลองค์กรค่ะ
ซ้ำร้ายในไตรมาสถัดมา บริษัทประกาศตัวเลขรายได้ที่ต่ำกว่าคาด รวมถึงลดประมาณการรายได้ทั้งปี เอฟ วาย สองพันยี่สิบห้า ซึ่งทำให้นักลงทุนที่หวังการเติบโตแบบก้าวกระโดดเริ่มถอยออกครับ
บางคนเรียกว่าโดนดับฝันกลางทางเลยค่ะ เพราะเดิมคาดว่า SMCI จะโตตามเทรนด์ เอ ไอ อย่างต่อเนื่อง แต่ข่าวพวกนี้ทำให้ตลาดตั้งคำถามว่าบริษัทโตเร็วเกินไปหรือเปล่า และมีปัญหาภายในที่ซ่อนอยู่หรือไม่
แต่ล่าสุดครับ วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ราคาปิดของหุ้น SMCI อยู่ที่ ห้าสิบจุดสามหก ดอลลาร์เท่านั้นเองครับ เพิ่มขึ้นเล็กน้อย บวก ศูนย์จุดสามสี่ ดอลลาร์ หรือบวก ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์จากวันก่อนหน้าครับ
ใช่ครับ ตอนนี้หุ้นได้ปรับฐานหนักมากจากระดับกว่า หนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์ ลงมาสู่โซน ห้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้นเอง เท่ากับราคาหายไปเกือบครึ่งในช่วงไม่กี่เดือนเลยค่ะ
และควรดูแนวรับแนวต้านไว้เป็นแนวทาง เช่น ถ้าจะเข้าต้องดูว่าราคา ห้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ ยังสามารถยืนได้ไหม และแนวรับถัดไปคือ สี่สิบแปดจุดสองศูนย์ ส่วนแนวต้านใกล้สุดคือ ห้าสิบสอง และ ห้าสิบห้า ครับ
นักวิเคราะห์หลายเจ้าก็เริ่มระวังกันมากขึ้น เพราะราคาหุ้นขึ้นมามากแล้ว และ พี อี ยังสูงอยู่หลายสิบเท่าเลยนะคะ
แต่ก็มีนักลงทุนบางคนเริ่มสะสมในจังหวะย่อตัว เพราะมองว่าธุรกิจยังอยู่ในเทรนด์ใหญ่ เช่น เอ ไอ และ Cloud Computing ครับ
แต่อย่างที่บอกไปค่ะ ราคาหุ้นที่ดีต้องสะท้อนทั้งผลประกอบการและความน่าเชื่อถือของผู้บริหารด้วยนะคะ
สำหรับใครที่กำลังพิจารณาเข้าเก็บ SMCI ตอนนี้ต้องถามตัวเองก่อนว่า เรารับความผันผวนและความเสี่ยงทางบัญชีได้แค่ไหน
นักเทคนิคบางคนก็มองว่าถ้า SMCI ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันได้เมื่อไหร่ นั่นแหละค่ะ คือตัวชี้วัดว่าจะกลับมาเทรนด์ขาขึ้นอีกครั้ง
ส่วนใครที่ถืออยู่แล้วก็อาจพิจารณาใช้กลยุทธ์ Take Profit บางส่วน เมื่อเข้าใกล้แนวต้าน และรอจังหวะเข้าใหม่ครับ
หรือถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาว มองพื้นฐานล้วนๆ การย่อตัวแบบนี้ก็อาจเป็นโอกาสในการสะสมหุ้นดี ในราคาที่สมเหตุสมผลค่ะ
แต่อย่าลืมเช็คข่าวทุกไตรมาสนะครับ เพราะบริษัทนี้มีความอ่อนไหวสูงต่อข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีใหม่ หรือแม้แต่การบริหารภายใน
ใช่แล้วค่ะ และถ้าอยากให้ดี ติดตามความคืบหน้าการตรวจสอบจากหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐด้วยนะคะ เพราะยังไม่ปิดคดีค่ะ
สรุปก็คือหุ้น SMCI มีศักยภาพสูง แต่ก็มีความเสี่ยงสูงพอๆกัน ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงจากการตรวจสอบบัญชีและธรรมาภิบาลภายใน ความผันผวนจากผลประกอบการรายไตรมาสที่ไม่แน่นอน ความอ่อนไหวต่อข่าวและเซนติเมนต์นักลงทุน คู่แข่งรายใหญ่ในตลาดเซิร์ฟเวอร์ เช่น Dell Lenovo เอช พี อี ที่พร้อมแย่งชิงส่วนแบ่ง การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี จี พี ยู ซี พี ยู ที่เกิดเร็วและแรง ต้องใช้ทั้งพื้นฐานและเทคนิคมาช่วยตัดสินใจครับ
และแน่นอนค่ะ นี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะคะ ศึกษาเองเสมอก่อนตัดสินใจ และอย่าลืมกระจายความเสี่ยงด้วยนะคะ
ก่อนจากกันไป เรามาสรุปกันสั้นๆว่า SMCI มีอะไรน่าสนใจ และต้องระวังอะไรบ้าง
จุดเด่นหลักเลยคือเทรนด์ เอ ไอ และ Data Center ที่ยังโตต่อเนื่อง เทคโนโลยีระบายความร้อน Liquid Cooling ล้ำหน้าคู่แข่ง ได้ออเดอร์จากบริษัทใหญ่อย่าง Tesla เอ็กซ์ เอ ไอ
แต่ก็มีจุดที่ต้องจับตาเหมือนกันครับ เรื่องธรรมาภิบาลและการตรวจสอบจากหน่วยงานรัฐบาล ผลประกอบการที่ผันผวน โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังปี สองพันยี่สิบห้า คู่แข่งเยอะทั้ง Dell Lenovo เอช พี อี
แล้วคุณล่ะคะ คิดว่า SMCI ยังน่าลงทุนอยู่ไหม หรือควรรอให้สถานการณ์ชัดเจนก่อน คอมเมนต์ใต้คลิปบอกเราหน่อยนะคะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนนักลงทุนที่สนใจหุ้นเทคโนโลยีด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมั่นใจค่ะ